เขาเล่นปืนเยอะอ่ะมึงรู้แผนเขาแล้วกัน
ตาย
บอกเลยแหละ
เฮ้ยไม่กระจายดิไม่กระจายดิใครไม่กระจาย
เฮ้ยไม่กระจายดิเฮ้ย
ดิเฮ้ย
ตาย
ไปเล่นไปไกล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 อย่าไกล
ป่าอะไรผู้ป่านอนตายอยู่
ไปแหลมแล้ว
พี่เธอแล้ว
เฮ้ยกลับไปเล่นท่อดิ
ปังเอาพี่ปังมาชุบพี่เธอหน่อยดิ
เดี๋ยวผมยังพี่เฟยแล้วพี่เฟยแล้วเกตพี่เฟยแล้ว
ผมอยู่ชุบผมเพื่อนต่อหน่อยแท้
ตาย
เกตพี่เกตแล้วพี่เกตแล้วพี่เกตแล้ว
สามสองศพสองศพ
ชุบเพื่อนต่อหน่อยชุบเพื่อนต่อ
ตาย
กูตายกูตายกูตาย
ใจเย็นใจเย็น
ชุบมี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 ตัวหาเด้งดี
ชุบปี้หน่อยชุบปี้หน่อย
ไออมตื่น
ชุบแล้วชุบแล้วชุบพี่แล้วชุบพี่
เดี๋ยวปล่อยเพื่อนนอนเดี๋ยวปล่อยเพื่อนนอน
ชุบแล้วชุบแล้วเดียวแค่เล่นไปแค่เล่นไปแค่เล่นไป
ไกลจังอ่ะมาเล่นท่อดีมาเล่นท่อดีเล่นท่อดีชุบไปแล้ว
กลับมาดีเพื่อน
เพื่อนหน่อย
ไปมาเล่นท่อดีไปไกลจัง
ตาย
แล้วชุบแล้ว
ไม่ตายเฮ้ย
แล้วชุบไปตอมแล้วชุบไปตอมแล้ว
ฟังให้ชุบแล้วให้
ก้มเลยชุบแล้วเกียวแล้ว
ตาย
ชุบ
ตาย
ชุบไปกว่านี้ชุบไปกว่านี้เห็นมันตายชุบเลยเห็นมันตายชุบเลย
เพื่อนตายชุบเลย
พี่เกิดพี่เกิดพี่เกิด
เอ็กโซลีเยอะเอ็กโซเอ็กโซเออได้อยู่
เอ้า
ปืนข้างหลังปืนข้างหลังหลังหิน
โอ้
เพื่อนตายเนี่ยเล่นโซนวัดยัดไปยัดไป
ตาย
ไม่ยินหน้าหลังพี่หน่อย
ปล่อยพี่หน่อยนะบนท่อ
ได้พี่
ตอมชุบตอมชุบตอมชุบตอม
ไปไปไปถีบไหม
เอ้า
สองคนสอง
มึงบอกพี่ทอยแต่มึงขึ้นมากันกูก็งงเลยเฮ้ย
A few moments later.
ไปไหมไปบ้านปูเลยไหมถึงขนาดนี้แล้วก็ไปขยำเล่นกันที่นู่นดีกว่า
นั่นนั่นนั่น
ซ่อนรูปซ่อนรูป
หมายถึง
เธออะเธอชอบแต่งตัวซ่อนรูปไง
เธอชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ไงเธอชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊ไงเธอชอบเรารู้
ไม่ได้โป๊ขนาดนั้น
โป๊ถ้า 3.5 คือโป๊
3.5 มันก็แค่โชว์นิดหน่อยเอง
โอ้ยนิดหน่อยหรอก
มันไม่ได้แบบว่าชุดแบบพิตตี้ขนาดนั้นอะพิตตี้อะสิ
ผู้ชายชอบแบบนี้หมดแหละไม่รู้ทำไมแปลกว่ะ
เอาสำหรับเรามันเป็นแค่อาหารตาเฉยๆอะใช่ไหม
เอออย่าว่าแต่เธอเลยเรายังชอบดูเลยคือจะว่าเธอทำไมอะ
ชอบดูผู้หญิงเหรอ
เออเวลาเขาแต่งตัวสวยๆเราก็ดูก็ปกติ
พูดดังๆหน่อยได้ไหม
เราบอกว่าเวลาเขาแต่งตัวสวยๆใช่ปะเราก็ดูปกติแล้วก็ชอบดูเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาเฉยเดี๋ยวมองจริงๆนะเดี๋ยวถ้ามองจริงไม่ใช่เขกเรานะทำไง
ดูได้ ทำไมอ่ะเราชอบดูเลยเราไม่ว่าจริง
ใช่หรอ ไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าไม่ว่า ดูได้
เนี่ยแปลกอีกละ
พูดจริงพูดจริง
ปกติถ้าเกิดว่าหวานใจตัวเองมองผู้สาวคนอื่นมันต้องโดนเขกแล้วนะ
ไม่พูดจริงดูได้ดูได้คือเราอะยังชอบมองคนสวยถูกปะตัวเราเองอะแล้วทำไมเธอจะไม่อยากมองอะ
อืม กล้องไม่โฟกัสเลย
แล้วเธอจะฝืนทำไมมองได้
อืม ดีว่ะ
เออแต่ก็แค่ดูไงนึกออกไหม
เออ
เออหรือว่าเธอคิดต่อ
ไม่คิด
เออถ้าไม่คิดก็ไม่เป็นไรถ้าดูเฉยๆดูได้ทำไมอะดูไปดิ
เราไม่เก็บข้อมูลอยู่แล้ว
ก็แล้วแต่เธอก็ดูไปสิ
แต่ถ้าเป็นเธอเราเก็บอยู่เก็บข้อมูลอะ
อะ
อ้าวไม่มีอะไร
เออดูได้ปกติไม่เห็นเป็นไรเลยเรายังชอบดูเธอดูไม่แปลกหรอก
เฮ้ยกล้องมันเป็นอะไรวะ ดูเราไหม
อืม
จะดูเราไหม
ดูอะไร
จะดูไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยว
ก็นี่ไงอยู่ตรงนี้เธอจะขี่ไปไหน
โอเคคือไม่อยากก็คือไม่ตกลงแล้วกัน
เธอระวังตัวนะวันหลังอ่ะ
เราจะถือว่าไม่ตกลง
เออวันหลังเราจริงเธอระวังแล้วกัน
เอาจริงคือ ให้ระวังตัวอะไรอะ
คิดเองเธอก็รู้
เอออันนี้เราไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริงระวังตัวอะไร
เธอไม่ต้องพูด ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราพูดไปงั้นแหละเธอคิดเอาเอง
เอ้า คืออะไรทำไมต้องระวังตัว
เออเธอไม่ต้องระวังหรอกแค่นั้นแหละเธออย่าถามดิ
เอ้า
เธออย่าถามเยอะดิ
นี่ไงอันนี้คืออาการคนที่แบบ สู้ไม่ได้แล้วเนี่ยใช่ไหม พูดสู้ไม่ได้ เอาสิใครมันจะเยอะกว่ากันเอา
เออมาดิ กูจะมาเลยไหม
ฮะ
มันและเริ่มมันและ
เอาดิ เนี่ยมันคืออาการคนสู้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย มันคืออาการคนแบบว่าคนสู้ไม่ไหวแล้ว
สู้อะไรไม่ไหวสู้อะไรไม่ไหวพูดดิ
พูดสู้ไม่ไหวแล้วไง
โอ้เด็กๆแค่นี้
เด็กๆเฉยแล้วมันหมั่นเคี้ยวทำไม
เออ เด็กๆอนุบาลนะแค่นี้อะ
เอาแล้วหมั่นเคี้ยวทำไมเอา
น้ำมันเที่ยวเฉย
ไอ้เนี่ยเธอหมั่นเคี้ยวเยอะกว่าเราแสดงว่าเธอแบบว่า เธอ ไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ย เธอแพ้เราแล้วเนี่ย
อะไร อะไร
เธอแพ้เราแล้วเนี่ย
ฮะ
เราบอกแล้วเรากามกว่าเธอเยอะ
เราไม่แพ้เราไม่เคยแพ้เรารับไม่ได้
แพ้แต่เธอสู้ไม่ได้ไง
สู้อะไรอ่ะ
เอาเราพูดอะไรไปเธอก็สู้ไม่ได้ตลอดเลยตอนเนี้ยเธอรู้ป่ะ
เธอจะสู้อะไร
เธอสู้ไม่ไหวแล้วเธอก็หมั่นเคี้ยวแล้วเธอก็บอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอะไรนั่นน่ะ ระวังตัวไว้นั่นน่ะมันคือคำพูดของคนแพ้แล้ว
แล้วไงอ่ะแล้วทำไมเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถามหน่อย
ก็มาทำให้เราอยากรู้ไงถ้าเกิดแบบเธออยู่ตรงนี้เธอจะทำอะไรอะ
ว่าเธอมีปัญหาไหมล่ะ ถ้าเธอมีปัญหาไหมแค่นั้นแหละ
มี
ถ้าเธอทายมาดิเธอถามมาทั้งนั้นอะปัญหา
เอาทายอะไรเราจะทายปัญหาอะไร
<laughs> ว่าเธอมีปัญหา
เราจะทายปัญหาอะไร
ถ้าเธอว่าเธอมีปัญหาใช่ไหมเธอก็ทายมาดิเธอก็ถามมาดิปัญหาเธออะ
ปัญหาเราก็มีปัญหากับเธอไง
โอ้เธอขับรถภาษาอะไรวะเลือดเราจะหมดอย่างนี้เธอจอดดิ
เห็นไหมหาเรื่องอื่นพูดเห็นไหม เออ
<laughs>
โหเราจะสู้เราไม่ได
เธอจ้ริงเออเธอไม่ สู้ได้เดี๋ยวดิเธอรอแป๊บนึง
แล้วเธอหมั่นเคี้ยวจะทำอะไรเราได้อะเอา
เออ เรากัดเธอได้ไหม
ถ้าเราอยู่ข้างๆเธอเธอจะทำอะไรอะ
เรากัดเธอได้ไหม
เรากัดก็เจ็บดิ มันเป็นรอยฟัน
ก็นั่นเธอก็หมั่นเคี้ยวไง
กัดอะไรหมั่นเคี้ยวกัดอะไร หมั่นเคี้ยวกัดอะไร หมั่นเคี้ยวแล้วกัดอะไรเราค่ะ
อยากให้กัดอะไรอ่ะ
กัดอะไรอะ
อยากให้กัดอะไรอะครับ
ไม่ให้กัดแค่จุดเดียวอะเจ็บ กัดได้หมดนั่นแหละกัดเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ ถ้ากัดจุดนั้นอะ
เธอหมายถึงกัดอะไร <laughs>
ชอบชอบชอบใจ <laughs> ชอบใจ ข้าวจะหมดแล้วเนี่ยเธอมีไหม มีข้าวไหม
นี่เราให้เธอไปแล้ว3 จานเธอไปไหน
นี่ไงกำลังกินไงเราถามเธอว่ามีหรือเปล่าจะได้เอาให้
เรามี
น่ารักเหมือนกันนะเวลาเธอเป็นอย่างเงี้ย สู้เราไม่ได้อะ <laughs> หมั่นเคี้ยวใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเจอน้อย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนหมั่นเคี้ยวมันจะทำอะไรวะ ไม่เอาจิกหัวเรานะเจ็บ เธอจะจิกไหม เธอรุนแรงแบบนั้นไหม
อะไร
เธอจะจิกหัวเราไหมถ้าเกิดว่าเธอ
เราไม่จิกหรอกแต่ว่าเรายุมหัวเธอได้ไหม
อยู่หัวเราทำไมอ่ะ
ฮะ
ปกติเวลาเธอหมั่นเคี้ยวเวลาคนหมั่นเคี้ยวกันมันไม่ได้ทำอย่างนั้นนี่
มันทำยังไง แล้วมันทำยังไง
มันต้องขืนใจ
ไม่หรอ
แล้ว
เธอชอบแบบ
เธอทำไง
ขืนใจใช่ไหม
แล้วเธอทำไง
เธอชอบแบบขืนใจเหรอ
เอาก็เราทำเธอหมั่นเคี้ยวอ่ะ
แล้วไง
เธอก็ต้องทำงั้นปะวะก็ขืนไงขืนใจเราอ่ะ
ขืนใจเธอนะ
ก็แบบสู้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย <laughs> ทำไหม ตั้งท่าจะเป็นมวยเจ๊กมวยจีนเลยไง
หืม อยากต่อยหน้าได้ไหม
ใช้ความรุนแรงตลอดเลย เราบอกแล้วแรงอย่างอื่นได้แต่อย่าแรงแบบนี้
ทำไมอ่ะ
เราเจ็บ เนี่ยถ้าเราทำตัวอย่างนี้เธอจะทำไหม เธอจะตีเราไหมเอา
หืมแบบไหน
ทำตัวหน้าหมันไส้อย่างนี้ไงเราชอบมึนอย่างเงี้ยแหละ
มันแล้วแต่อารมณ์เราอะ
แล้วเธอตีไหมเธอจะตีไหม
ก็แล้วแต่อารมณ์เราไง
ตีทำไม
หืม
ตีทำไม
อ่ะ แล้วแต่อารมณ์ไง ตีก้นได้ไหม
ให้เราคนละทีไหมล่ะ แต่เราตียาวหน่อยนะ
เออ
ตีแล้วมือค้างไว้เลยอะ ตียาวๆแหมตัวเองก็นึกภาพทำเป็นต่อยคนอื่น <laughs> นึกภาพแล้วก็มาต่อยคนอื่น นี่แหละแต่เรารู้สึกว่าเธอน่ารักดีนะ <laughs> คนมาถามว่าพี่มีแฟนหรือยัง บอกมีแล้วเฉยดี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 ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับความรักเยอะมาก เธอรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
เรารู้สึกว่าเราได้รับความรัก แบบ ไม่รู้แบบที่ไม่ต้องขอหรือเปล่า
แล้วปกติเธอขอเหรอ
ก็ไม่ขอ ก็มันแบบว่าก็คนมาถามว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเธอก็ตอบแทนเหมือนห่วงอะ
ทำไมแล้วอ้าวแล้วทำไมเธอต้องเงียบล่ะทำไมเธอไม่ตอบเลยล่ะทำไมเธอต้องคิดอ่ะ
เราไม่ได้คิดเราก็กำลังจะรอดูเธอนั่นแหละ เธอจะทำยังไง แล้วเอาจริงตรงนั้นเราไม่ได้รอดูเธอหรอกเราแค่ฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นงั้นไปแล้วจะฟังรู้เรื่องอ่ะเธอบอกว่าไง
เราก็บอกว่าเธอไม่ให้มีไง
เออก็ดีแล้วก็บอกเพื่อนไม่ให้มีนะพูดไปงี้
อืม
แต่ว่าเพื่อนไม่ให้มีแฟนนะพูดไปงี้
แต่เธอบอกว่ามีแล้วนะเมื่อกี้นะ
เออ
ใช่ทำให้เราใจฟูขึ้นมา
พูดไงตัดปัญหาเธอ
ตัดปัญหา <laughs> ปัญหาอะไร
อ้าวถ้าถามว่ามีแฟนบอกว่าไม่มีครับขอเบอร์ได้ไหมเงี้ยตัดปัญหา
ขอเบอร์ในการเอ้ยไม่ใช่ตัดปัญหาในการพูดต่อ
ถูกเธออยากพูดต่อไหม
พูดต่อไหน
เอ้า เอ้า ก็ถ้าเธอบอกว่าไม่มี
ก็เป็นเราเราก็ไม่อยาก ถ้าบอกว่ามีแล้วก็ไม่อยากพูดต่อแล้วไง
เออถ้าบอกว่าไม่มีแล้วเธอจะพูดต่อไหม
ถ้าไม่มีมันก็จะพูดต่อ
เออแล้วเธออยากพูดไหมวันหลังถ้าเธออยากพูดเราก็เขาบอกว่าเออยังไม่มีครับโสดครับ
ก็ไม่อยาก เอา ถ้าเธอพูดอย่างเงี้ยเราน้อยใจ
น้อยใจอะไรอ่ะ
เปล่า ไม่มีสิทธิ์แต่เธอบอกว่าเรามีแล้วก็ดีแล้วนี่ก็มันน่ารักดีมันเหมือนเธอห่วงเราเหมือนเธอให้ไม่รู้มันน่ารักดีเฉยๆแต่ว่ามันน่ารักไหมล่ะ
ใคร
ถ้ามีคนมาถามเธอว่า มีแฟนหรือยังแล้วตอบให้ว่ามีแล้ว แบบใช้น้ำเสียงเหมือนหึงอะเธอภูมิใจไหม
เธอห่วงเราหรือเปล่าถ้างั้นนะใช่ไหม
แต่ก็ห่วงไงก็เหมือนที่เธอห่วงเราไง
แล้วไงอ่ะ
แล้วเธอภูมิใจไหม
ก็ดี
คนพิเศษ ห่วงอะ
ก็ดี
เอาดี
เอา ก็บอกว่าก็ดีแล้วเธอเอาดีอะไรอะแล้วเอาดี
<laughs>
<laughs> หัวเราะอะไร
ก็ดีคือเอ้าแบบ
ก็ดีแล้ว เราไม่อยากให้ใครยุ่งกับเธอ
เนี่ยยิ่งเธอพูดคำพูดนี้มานะ เรารู้สึกว่าเธอรักเรามากๆเรารู้สึก ยังไงไม่รู้มาฟูใจเราทำไมเนี่ยเอาไงเลยมันเหมือนคนรักมากอะมันเหมือนคนรักมาก ใช่ไหม
เธอคิดว่าไง
ก็คิดว่า รักมากดีถึงห่วงอะ เรารักไหม
เธอว่ารักไหม
ทำไมต้องว่าเธอก็ว่ารักไหมเธอว่ารักนั่นรักนี่ไหมเนี่ยฮะทำไมต้องถามคืนอะ ถ้าเราว่าแล้วก็ว่ารักนั่นแหละ
ก็ตามที่เธอว่าแหละ
แล้วเธอพูดมันเป็นไรมันกระดากปากรู้ได้ไง
ไม่ใช่เราไม่ค่อยพูดไงเธอ
ไม่ชอบบอกรักผู้ชายเหรอ
เธอเคยเราพูดไหม
ไม่เคย เคยแต่ว่านานๆทีคุณฮาร์ดเข้าไปนอนยังเนี่ย
ถ้าพูดบ่อยๆเดี๋ยวเธอ ไม่ใจฟูไง
อ้าว ทำอะไร
ใคร
ทำไม
ทำอะไรอะ อะไรนะ
เดี๋ยวทำไม
เงาไหม
เหรอ
อะไร กดพูดก่อนแล้วค่อยพูดดิ
จะเหลือเหรอทำไม มีอะไรหรือเปล่า
อยู่ที่ไหน
ติดอยู่ในซอกตึกตัวเนี้ยทำไมอ่ะ
ก็จะได้ไปหาไง
เรื่องแปลกๆมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ทำไมวะ
เอาไป
มันแปลกตรงไหนวะ
แลนเขียว
ซอกตึกแลนเขียวอันเหรอ
ต้องไปแลนเขียวอ่ะหน้าแลนเขียว
โอเค
ไม่ต้องมาทำเสียงทอย
เอา <laughs> คุณฮาร์ดถ้าขนตูดลุกเคยรู้ปะเนี่ย
ใคร
คุณฮาร์ดไง
ทำไมเธอโทรหาคุณฮาร์ดเหรอ
ใช่
เขาดีขึ้นยัง
เขาบอกว่าเหงา เขาอยู่คนเดียว
เธอก็พาเขามาอยู่ด้วยสิ
พอเขาอยู่ด้วยเขาก็จะเหงาหนักกว่าเดิมอีกเขาจะบอกว่าตัวเองเป็นก้างขวางคอ
ไม่เป็นหรอกเราก็อย่าหวาน เนื้อคุยกับเขาดิ
เธอก็ไปฟื้น
เราก็ไม่พูดไงเราก็พูดเรื่องอื่นเราก็ไม่ถามเขาเรื่องนั้นเราก็จะไปซ้ำร้อยเขาทำไมสงสารเขา
ฮัลโหล
ไหนอะ
กำลังไป
อยู่ไหนอะ
คิดถึงไหม
คิดถึง
เดี๋ยวคิดถึงเดี๋ยวไปหา
แล้วเมื่อไหร่มา
เนี่ยกำลังขี่รถอยู่
คือปล่อยต้องปล่อยให้รอใช่ไหม
ก็กำลังไปเนี่ยกำลังไป
ก็เนี่ยทอยปล่อยให้ฮัทรอ
ก็ นอนรอดิ
แล้วเนี่ย นานแล้วนะ
คือนอนรอเดี๋ยวไปเนี่ยก็ไปอยู่แค่นี้แหละโทรมาถามไม่ใช่ว่าคิดถึงหรือเปล่า
ก็คิดถึงก็มาหาดิ
ก็นี่ไง <laughs> ไปอยู่
รออยู่เนี่ย
ไปสิ
เอาไป
แล้วว่าคุณฮาเขาแปลกๆปะเขาทำไมเขาต้องเกตูดด้วยวะไม่เข้าใจเลย
เขาชอบเธอหรือเปล่า
อะไรนะ
เขาอยากได้ตูดเธอหรือเปล่าเธอระวังนะ เธอระวังตัวนะว่าอยู่เขาสองคนอ่ะ
แหมเธอก็
เธออาจจะเป็นผัวคนอื่นแต่เธออาจจะเป็นเมียคุณฮาร์ดนะเธอ
ทำไมเธอไม่พูดว่าเป็นผัวเธอ นาน
อะไร
เอ้า
ยังไม่ได้เป็นจะพูดได้ไง
ไม่มีอะไรช่างเถอะ
เธอก็ชอบพูดแบบนี้เลย
ไม่
เธอเคยขอเราหรือยังอ่ะไม่เคยขอเราเลย
ขอเป็นผัวได้ไหมล่ะ ขอเป็นผัวได้ไหม
ก็เลยเกิน
เอ้า เนี่ยพอเราขอแล้วก็เป็นซะอย่างเนี้ยดู
ของ่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ให้เราทำอะไร
ถ้าเราก็ได้เดี๋ยวไม่มันเราไม่ง่ายไปหรอ
ไม่ ความรักอะ
เธอก็บอกว่าเป็นแฟน
มันจะเกิดขึ้นตอนไหนมันก็ต้องเกิดอะมัน
แฟนก่อนเธอจะไปผัวเลยได้ไงเป็นแฟนก่อนดี
เดี๋ยวเราเป็นแฟนวันนั้นก็เป็นผัววันนั้นเลยนั่นแหละใช่ไหม ได้ไหมล่ะ
เธอนี่ร้ายนะร้ายนักนะ
เป็นแฟนกันวันไหนก็เป็นผัววันนั้นเลย
ร้ายนะร้ายนักนะ
เอ้า ทำไมล่ะ
เธอนี่ร้ายจริงๆเลย
ไม่โอเคเหรอ
เนี่ยพอเราพูดแล้วก็จะเป็นเสียงเงี้ยเสียง
ไม่ก็ถามว่าไม่โอเคเหรอ
เธอนอยอะไรเธอเป็นอะไร
ไม่ได้นอยสักหน่อย
เป็นโรคอะไร
ก็ ไม่รู้ว่าเรา แสดงความเป็นเจ้าของกับเธอเยอะเกินไปเหรอ
เธอเคยขอไม่ได้ไม่เคยขอเลยเธอไม่เคยพูดขอเลยเธอพูดอย่างนี้
บอก ให้มาหาก็รออย่างนาน รอมาจะ10 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้10 นาทีเอง
ทำไมมีอะไร
ไม่มี
เขามาหาเลยไม่ถึง10 นาที เขาบอกว่าคุณฮาร์ดเหงาเขาก็รีบมาเลย
นี่
เพื่อนรัก
ในรอบ5 ปีมันจะพูดทีนึง
5 ปีเฉย
รู้จักกันมา20 ปีแล้วเห็น5 ปีพูดทีนึง
ในรอบ4 ปี มันจะพูดทีนึงเนี่ยว่าแบบ เห็นคุณฮาร์ดเหงา
ดูดิเขาอยากคิดถึงคุณฮาร์ด
คนอื่นกูโทรไปนี่มันอยู่แต่กับสาว
นี่ก็อยู่เนี่ย
อยู่แต่เขารัก
แต่มันไม่มาหาไง
อ๋อนี่ไงมาแล้วเนี่ย
นี่ไงเขารักคุณฮาร์ด
มันลืมแล้วใช่ไหมฮะที่ประเทศเก่าเนี่ยมันลืมแล้วใช่ปะ
ลืมอะไร
เรื่องของเราอ่ะ
เคยจิ้นกันเหรอเคยเป็นผัวเมียกันเหรอ
ไม่รู้
คุณฮาร์ดชอบเกตูด
เธอ อ๋อ เธอเป็นเมียคุณฮาร์ดเหรอ
คุณฮาร์ดเป็นดีเราไม่เป็น
เธอเป็นเมียคุณฮาร์ดเหรอ
คุณฮาร์ดเป็น
ดูสีหัวก็รู้แล้วว่าใครเมียใครผัว
ฮาร์ดเป็นผัวเธอว่าเธอเป็นผัวฮาร์ดอ่ะ
เราเป็นผัวฮาร์ด
โอเคกันเธอเคลียร์ใจกันไปนะ เราไปตรงนู้นก่อน
เธอจะไปไหนอ่ะ
อะไรอารมณ์ไหนที่อยู่ฮะโทรมาเนี่ย เหงาหรือว่าไง
ก็โทรมาถามเฉยๆตอนแรกก็ไม่รู้ลองโทรมาเล่นๆรับเฉยเลยนึกว่าไปพักแล้ว
ต้องมาอยู่คนเดียวทำไมอ่ะ เธอ
ฮะ
มาอยู่คนเดียวทำไมเธอก็ไปดิ
introvert
เธออย่า introvert ดิไป
โอเค
นี่รถใหม่พี่ฮีเหรอคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ขอนั่งหน่อยดิครับได้ไหมครับ
นั่งเหรอ
ใช่ครับเธอไปไหม
มันไม่มี
Toys ไปไหม
มาเมื่อกี้
ไปไหนกันนะอ้าว
บอกว่า
ไม่ไปขับรถเล่นดูเฉย
ไปเอง
ไหนลองออกตัวให้ดูดิแรง
เธอไม่กล้าขับเราเธอขับได้ไหม เธอขับ
เฮ้ยกลับมามันครบ4 ล้อนะเว้ยชิบหาย
เธอขับดิเดี๋ยวล้อไม่ครบ
เธอเป็นอะไรเนี่ย
เธอเดี๋ยวล้อไม่ครบจะยินพี่ฮีพูดไหมว่าให้ล้อมันครบอ่ะ โอ้โหป้ายทะเบียนสวยจัดเธอ6555พูดทำมันแรงจังอะ อุ้ย จะขับเป็นไหมนี่ ว้าวสวยจัด
ดูเธอใช้เสียงเราดิ
อะไรนะอะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไร
เธอใช้เสียงอะไรนะ
เปล่า
พูดมาโอ้โหเธอว่ารถแรงไหมทำไมเธอไม่มีแบบนี้สักคันหนึ่งอะเสียดาย GTB Special ตอนนั้นที่เขาแบบซื้อได้ 6,000 อะเสียดายเนาะ ป้ายทะเบียนก็สวย โอ้ เหาะเลย
เธอกินไหมล่ะต้มอึ่ง
ไม่เราไม่กินเราไม่กินเรากลัว ไม่เอาไม่เอาขอโทษเธออย่ามาหาพูดเราไม่ชอบ มันอาจจะไม่ใช่อาหารภาคเราอะเราก็เลยแบบรู้สึกไม่โอเค
โอเค
มันดูน่ากลัวเธอต้มอึ่งที่มันอ้วนๆแล้วมันโอ้โหกลัวนั่นคิตตี้นี่ข้างหน้าเธอไม่ใช่เหรอ
ยิงนะถ้างั้นอะ
ยิงใช่ไหมไม่ใช่หูกระต่ายไงเธอ
ไม่ใช่
เออใช่ หรือว่าแรงไหม
มันก็แรงสุดในประเทศแล้วแหละ
โอ้โห
มันแรงสุดในประเทศแล้ว
คันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไร R32 R35 R34
32
สวยจัดสวยจัด
เขาบอกว่า
หายไปไหนอะเธอไม่อยากใส่ใช่ไหม
ไม่ไอรถ
แล้วก็บอกว่าไม่อยากใส่แล้ว
คันเนี้ยมี23เนี่ย
ไม่เอาละ เอาแล้วทำไมต้องมานั่งคนเดียวอะเธอทำ MV เหรอ เธอมาทำ MV หรือเปล่า
ไม่
แล้วทำไมต้องมานั่งคนเดียวอะ
เธอก็ คุยกับเขาสิ
เอาแล้วเธอมาอยู่คนเดียวก็เป็นห่วงไงว่าเธอเป็นไรทำไมเธอไม่อยู่ตรงแถวๆนู่นน่ะ
เราอินดี้
เธอไม่คบหาสมาคมเหรอ
เอ้า คบหาสมาคมเลยไม่รู้จะพูดอะไร
เธอก็ยืนฟังสิ เมื่อก่อน เธอว่าเราว่าอะไรเธอทิ้งน้องเหรอนั่นแหละบางทีเราก็รำคาญน้องเยอะไงเราก็ชอบอยู่คนเดียว เห็นว่าตอนนี้เธอมาอยู่คนเดียวทำไม นู่นคุณฮาร์ดถามหาอยู่นู่น
ใส่คลิปดิ ฮะ
เอ้าพี่ไปแล้วเหรอ ทำอะไร เออทำอะไร
เป็นแฟนกันนะครับ เขิน <laughs> เขินเฉย อะไร เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ จะเป็นบาติ จักเป็นอย่างน้อ เราเกลีออกลิ้น <laughs> หน้าบูดเจนะ เป็นอะไรอะไปเดินต่อยลมทำไมเนี่ยเกินเหรอ ขึ้นมา เอา
ทำไม
บอกคนอื่นไม่อยู่กับน้องแล้วเราจะไปไหนแล้วเนี่ย
เธอว่าเธอหยอกเล่นเมื่อกี้เธอก็ไปเล่นของเธอเลย
<laughs> งอนเหรอ เอา โอ้ my god อะไรวะเนี่ย